สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้ว
นายยายมันหมด
ตื่นก็ไม่ยอมตื่น
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะพี่น้อง วันนี้บรรยากาศอึมครึมนะครับ อึมครึมครึมครึมเหมือนนะ จะมีพายุอะไรมาสักอย่างหนึ่งพี่น้องนะ เฝ้าหวังเฝ้ารอ ก็ขอให้มีมานะฮะ แม่ธรณีนะ เฝ้ารอแล้วนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอพาพี่น้องมาชมทุ่งเช่นเคยนะครับนะ ท้องไร่ท้องนาตอนนี้ข้าวงามมากนะครับ ข้าวงามมากนะ กำลังแต่งตัวเตรียมจะตั้งท้องแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานไปที่นา เห็นบางลำต้น ข้าวเริ่มตั้งท้องประมาณ เดือนหน้าก็จะเริ่ม ออกรวง ถ้าเป็นข้าวเบาก็จะออกรวงแต่ข้าวหนักก็ ประมาณเดือนกว่าๆนะสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิป ใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ